โอ้ เผี้ยวถาง มาได้หย่อมหนึ่ง หย่อมนั้นหย่อมมหึมา บุกยังไม่ได้ เอาหย่อมทางต้นไม้ก่อน เอาออกจากกล้วยก่อน ฝนตกมันได้น้ำมันพุ่งไว คุณป้าไทยหลับแล้ว ฝนตก เย็นป้าหลับ เพิ่นถามไอ้น้อยน้อย ฝนตกงี้ยังดีวะ น้อยหนานก็ตอบว่า โอ้ คนตำราคัมภีร์มาอ่านกับตุ๊ลุง ถามน้อยถามหนาน เปิดตำราอ่านคัมภีร์อย่างเดียว ถามขยมปาโท บรรยากาศเป็นใจ บรรยากาศอีน่าเสียตัวนะ <laughs> บรรยากาศน่าเสียตัวนะ ไปถามน้อยหนานทหารเก่าไม่ได้นะ อ่านหนังสือคัมภีร์นะกับตุ๊ลุง